สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ว่างๆครับผม อัปเดต ปลาตู้ปลานะครับให้ชมกันนิดนึง ใครอยากได้ตู้ปลาครับมาที่ โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับ โลตัสพัดมอศรีนครินทร์นะครับ ตู้ปลาอาหารปลาปลาสวยงามครับมีทุกประเภท นะครับก็ร้านอยู่ติดกับแมคโดนัลล์ครับเดินมาเลยครับเจอแม็กนะฮะ ตรงประตูทางเข้าห้างพัดมอนะครับ พัดมอศรีนครินทร์ครับผม อันนี้จะเป็นตระกูลอาหารปลาคาร์ฟนะครับ อาหารปลาคาร์ฟนะครับ ก็มีหลายยี่ห้อพอสมควรครับ ส่วน ตู้ปลานะฮะตู้ไม้น้ำนะครับ ใครอยากจัดไม้น้ำก็ มาถามไถ่กันได้นะครับอาหารปลานะฮะ อาหารปลาอาหารกุ้งนะครับ ปั๊มน้ำนะครับ ตระกูลปั๊มน้ำปั๊มออกซิเจนต่างๆนะครับมีนะฮะ อาหารเต่าอาหารปลานะครับนะฮะปั๊มออกซิเจนเครื่องให้อาหารปลานะครับ ครับ น้ำยาปรับสภาพน้ำนะครับ ตระกูลหัวทรายหัวออกซิเจนนะฮะมีหมดนะครับ แบบเป็นแท่งก็มีนะครับ ตู้ปลาก็มีหลายประเภทครับผม ใครชอบแนวไหนก็มาจัดได้เลยครับ อันนี้อัปเดต ตู้ปลา วันนี้เพิ่งจะเอามาลงใหม่ฮะ จะเป็นตู้นะฮะ ทรง เล็กๆนะฮะ กระจกโค้งครับมีระบบกรองไฟ LED เรียบร้อยนะครับเนี่ย ระบบกรองนี้จะใสมากเลยตัวนี้ เป็นไฟ LED ครับตัวนี้ไฟระบบสัมผัสครับ อันนี้ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก ราคาก็พันนิดๆครับ วันนี้จะให้ชมตู้ปลากันนะครับตู้กระจกโค้งนะฮะ กระจกโค้งนะฮะ มีหลายขนาดนะครับมีหลายสี ท่านใดสนใจก็มาดูได้เลยครับผมลงใหม่ๆนะครับ นะครับ กระจกโค้งก็มีครับกระจกโค้ง ตู้24 นิ้วนะฮะมีระบบกรองก็มีเหมือนกันนะลายแคปล่านะฮะมันมีหลายลายครับ ลายไม้น้ำก็มีนะครับ ก็ ตู้ชุดทั่วไปนะฮะมีหลายสีสันนะครับมีหลายไซส์ฮะ เริ่มต้นก็10 นิ้วขึ้นไปครับถึง20 30 36ทำได้หมดครับ รูปทรงแปลกๆก็มีฮะตู้ปลา เอาให้ชมกันนะฮะ วันนี้ลงของเยอะครับ วันไหนไม่มีของก็ ไม่ได้อัปเดตให้ชมกันแล้วครับวันนี้ก็อันนี้ก็เป็นระบบกรองนะฮะกรองบ่อ ครับตู้ปลา30 36 นิ้วนะฮะ คุณยายแก้วนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นกองบ่อนะฮะมีเยอะ นี่เป็น เรื่องตู้นะครับเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็ดู ตู้ไม้น้ำกันหน่อย อันนี้ไม้น้ำครับจัดไม้น้ำ เย็นๆครับนี่ ครับ สไตล์โล่งๆสไตล์แน่นๆนะฮะชอบแบบไหนได้หมดครับ ตู้นี้จะไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่นะตู้นี้ส่วนตู้นี้ก็จะเป็นของลูกค้าครับอันนี้ นี่กำลังอันนี้เพิ่งจะปลูกครับนี่ ต้นไม้น้ำก็โซยังไม่ขึ้นเพิ่งจะปลูกวันนี้ โหลแก้วนะครับโหลแก้ว อันนี้ก็ขึ้นแล้วครับอันนี้ไม่กี่วันนี้ครับปลูกวันที่10 เดือน 2นะก็วันนี้วันที่15นะฮะก็ประมาณ5 วันก็ขึ้นสวยงามแล้วนี่ก่อนมกไม้เดี๋ยวเติมน้ำ ส่วนใบนี้ก็ ปลูกวันที่10เหมือนกันครับ5 วัน ก็เดี๋ยวรอขึ้นอีกนิดนึงก็จะดูสวยแล้ว นี่ครับใครมีตู้ก็มาให้จัดได้ครับ จัดฟรีครับคิดค่าอุปกรณ์ อันนี้จะดูเรื่อง อุปกรณ์อ c เซสซอรี่ตู้ปลานะครับ อันนี้จะเป็นพัดลมฮะพัดลมไว้แขวน เป่าตู้ปลานะฮะ ใช้ระบายความร้อนนะครับเวลาเราปลูก ต้นไม้น้ำนะฮะก็ให้มันเป่าผิวน้ำน้ำจะได้เย็นๆนะฮะส่วนมาก ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่หน่อย นะฮะก็ใช้หนีบครับ ในกรณีเลี้ยงต้นไม้น้ำฮะก็เน้นน้ำเย็นไว้ก่อนจะดีมากนะครับต้นไม้มันจะไม่ค่อยตายไม่ค่อยร่วงนะฮะ น้ำเย็นไฟถึง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบกรองมุมตู้ครับผมนี่มีหลายไซส์นะฮะ ระบบกรองมุมตู้ครับ น้ำใสแจวดีมากเลยตัวนี้ นะ ใส่ข้างมุมตู้นะฮะนี่ติดตั้งมุมตู้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมสวยงามครับตัวนี้ ออกซิเจนเรียบร้อยตัวเดียวจบ พวกนี้ก็จะเป็น ตระกูลกองแขวนนะฮะ กองแขวนเอาไปแขวนข้างตู้นะฮะ ก็แขวนโดยประมาณแบบนี้นะฮะ นี่ครับ นะใช้งานง่ายๆครับน้ำใสกิ๊ก ตัวนี้จะเป็นตัวดูด สิ่งสกปรกขี้ปลานะฮะในกรณีที่ไม่อยากเอาน้ำออก อยากดูแต่ขี้ฝุ่นขี้ปลานะก็ใช้ตัวนี้แทนนะฮะตัวนี้ สูบน้ำออกได้นะฮะ ตัวนี้เป็นกรองนอกตู้ฮะตัวนี้ มีไส้3ไส้นะฮะ ก็ใช้ปั๊ม ต่อ เข้าไปในตู้นะฮะโดยประมาณนะครับ ตัวนี้จะใสมากเลยนี่ฮะการใช้งานนะครับนี่ ปั๊มน้ำเข้านะฮะแล้วก็ดันน้ำขึ้นนะครับมีไส้กรองทั้งหมด3ชั้นเนี่ย ไส้กรองดีมากเลยการติดตั้งนะฮะแบบนี้ กรองนอกตู้ครับใสกิ๊บสำหรับตู้แม่น้ำไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อย มีหลายไซส์ฮะ รุ่นนี้ก็จะดีหน่อย ก็จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับนี่ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงอันนี้รุ่นนี้จะไม่มีปั๊มนะลูกค้าต้องซื้อปั๊ม ใส่เองนะครับ ส่วนรุ่นนี้จะมีปั๊มในตัว นะมีปั๊มในตัวนะฮะมีไส้กรองนะฮะไส้กรอง3ชั้น ทดลองนะครับนี่ถือว่าผ่านโอเคครับใช้งานได้พันนิดๆประมาณ1,690นะครับ นะฮะตัวนี้ โอเคครับเรื่องระบบกรองนะส่วนต้นไม้จับตู้ก็มีเยอะพอสมควรนะครับ ต้นไม้สีสดๆใครอยากได้ก็มาดูเอาครับ อันนี้เป็นระบบกรองอันนี้มาใหม่ฮะรุ่นนี้ แอดแมนนะฮะ ก็กรองนอกตู้เหมือนกันนะครับผม ก็รุ่นนี้จะใช้งานง่ายนะฮะ จะมีตัวปั๊มน้ำในตัวนะตัวปั๊มน้ำให้น้ำเข้าเองนะครับ ตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุด ใช้งานได้ดีมากราคาก็พันขึ้นไปครับ นะฮะพันขึ้นไปนะครับ มีหลายรุ่นครับมาเลือกดูได้เลยก็มีปั๊มน้ำนะฮะ โหลแก้วนะครับโหลประกัดก็มีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตระกูล ไฟใต้น้ำไฟ LED ครับ มีหลายสี มีสีขาวชมพูฟ้านะครับ ตระกูลฮีตเตอร์ก็มีฮะฮีตเตอร์ใครหาฮีตเตอร์อยู่นะฮะ มี100 200 300 500 วัตต์ อันนี้จะเป็นลายไม้น้ำ สติกเกอร์นะครับไม้น้ำ ก็ มีเยอะพอสมควรครับลงใหม่เยอะเพียบเลย ใครชอบ ลายไหนก็มาจัดไปครับนี่เยอะมากสติกเกอร์ฉาก นะครับมีลายสวยๆทั้งนั้นเลยอยู่ในนี้ ครับ ก็ตระกูลแปรงขัดตู้นะครับ อันนี้ตระกูล สายสูบน้ำนะฮะ หลอดไฟ UV ครับ หลอดไฟ UV ก็ใช้ในการ ป้องกันตะไคร่น้ำนะครับ ฆ่าเชื้อโรคในน้ำได้นะหลอดไฟ UV เนี่ยใช้งาน ในบ่อในตู้ดีมากเลยนะครับ ตู้ไม่เป็นตะไคร่น้ำนะฮะแล้วก็น้ำใสดีนะฮะใช้กับบ่อปลาได้ดี หลอดไฟมีทุกแขนงครับมีทุกขนาด มีทุกสีครับฟ้า ขาวชมพู เอาทีละอย่างอันนี้เป็น เทอร์โมมิเตอร์ครับ จะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ใช้ถ่านเป็นตัวหนังสือสีดำ อันนี้เทอร์โมมิเตอร์ประหลอดนะฮะอันนี้ก็ หัว drip ใช้จ่าย CO2 อันนี้ก็จะเป็นตระกูลวัดน้ำทะเลนะครับ วัดน้ำเค็ม ก็แปรงทำความสะอาดตู้นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหัวเจ็ตพ่นน้ำนะครับตัวนี้หัวเจ็ต ใช้กับ บ่อปลาตู้ปลานะฮะ หัวน้ำพุนะฮะก็มีอันนี้เป็นกระบอก สูบน้ำครับตัวนี้ ไว้ปั๊มน้ำออกนะฮะสูบน้ำออก แล้วก็จะมีหินจัดตู้นะครับหินตระกูลหิน ตระกูลวัสดุกรองน้ำครับหินนะฮะ ตระกูลหินดินนะครับ เกลือถ่านคาร์บอนต้นไม้น้ำนะครับ อันนี้ก็ได้มาเยอะพอสมควรส่วนไฟ LED ตระกูลไฟ LED ก็เยอะนะครับนี่มีมาใหม่ๆเยอะนี่ครับ รูปทรงสวยๆเยอะ มาเลือกชมเลยครับ อันนี้เป็นตัวกรองนะฮะนี่ตัวกรองโฟมใช้งานทั่วไป อันนี้เป็นตัวกรอง สามเหลี่ยมข้อมุมครับสวย ใช้สำหรับ กรองน้ำตัวนี้เหมือนกันนะ สามเหลี่ยม มีไส้กรองข้างในนะครับ ต่อใส่กับปั๊มลมตัวนี้เหมือนกันนะ อาหารหนูมีติดบ้างนิดหน่อยฮะ เพราะปกติจะไม่ค่อยเน้นพวกหนูมากจะเน้นเรื่องปลานะครับก็มีติดบ้างนิดหน่อย นี้ก็ มาดูปลา กัด ก็ มีไม่เยอะครับปลากัดเดี๋ยว รอสั่งมาก่อนครับปลากัด ตระกูลปลาครับ ปลานกแก้ว เสือพ่นน้ำ ปลามังกร นะครับ มังกรเงิน590สวยๆเลย ตัวนี้เป็น ทองอินโดครับตัวนี้ นี่สวยทองอินโดครับ มาหมอสีบ้าง นี่หมอสีมีติดไว้บ้างครับตัว1,200หัวเป้งๆสีสดๆเลย สีได้ใจ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆก็990นะนี่ แต่ตัวนี้ก็600กว่าบาทตัวนี้จะหัวจะดับหน่อยแต่ตัวนี้สวย นี่ ตัวเล็กๆนี่หัวเบิ่มเลย1,200ครับ นี่1,200หัวบักเอกเลย short body ครับ ตระกูลปลาครับ ตระกูลปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟใครอยากได้ปลาคาร์ฟครับ150 บาทตัวเบิ่ม สีสดๆ ก็มีตัวใหญ่ติดไว้บ้างครับ อันนี้ตัวใหญ่นี่ปลาเพื่อนบ้านเลี้ยงเองครับเพื่อนกัน เพื่อนบ่อมันรั่วก็เลยเอามาพักไว้ก่อน ตัวละ2,000 24 นิ้ว ครับสวย อ๋อนี่ตัวละ100ครับเพียบเลย ครับ โอเค ส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาแม่น้ำ ปลาตะเพียนปลาฉลาม อันนี้จะเป็นปลาคราฟ ครับหางยาวฮะ สวยมาก ตระกูลขอนไม้ก็มีขายขอนไม้ไว้จัดตู้ปลานะครับ นี่ ครับจักรพรรดิ คาร์ฟ butterfly คาร์ฟหางยาว เรียกได้3อย่าง ตามสะดวกใครจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ครับ เรียกได้3ชื่อตัวนี้ ปลาคาร์ฟ butterfly ปลาคาร์ฟจักรพรรดิปลาคาร์ฟหางยาว ตัวเดียวมีหลายชื่อมากเลย ก็เอาง่ายๆก็ปลาคาร์ฟหางยาวนั่นนะครับเอาดีหน่อยก็ปลาคาร์ฟจักรพรรดิ เอาไฮเทคหน่อยก็คาร์ฟ butterfly โอ้ ไม่รู้ว่าเขาจะเรียกกันกี่ชื่อกันปลาตัวนี้ สวย อ่ะลูกค้ามา VIP ลง YouTube ชมหน่อย ปลาอื่นๆก็เหมือนเดิมครับเทวดา ฟิงเกอร์ โรซี่ เซเป้ หมูอินโด สวย อันนี้จะขี้หลบหน่อย แต่สวยมากเลยตัวใหญ่มาก มองฮอกเซีย เรดดานิโอ คาร์ดินัน คาร์ดินันจะมีแสงสีฟ้าๆหน่อยนะครับ นีออน นี่โกไลท์ โกไลท์จะเป็นแถบสีทองๆนะครับเลี้ยงไปสวย รัมมิโนส รัมมิโนสรัมมิโนส ตระกูลปลาทองก็จะมีตันโจ สวยมากเลยรถนี้200 บาท200ไม่แพงครับสวยมากหัวเบิ่ม สิงห์ ญี่ปุ่น สิงห์ญี่ปุ่น150 บาท120ครับ ปลาทองตัวเล็ก20ไซส์กลาง35ไซส์ใหญ่350 180 บาทไซส์นี้ อันนี้ก็จะเป็นรวมๆครับ วุ้น5สีลักเล่ดำ
ก็สายสีเทาแล้วมีสายสีเทา
70 บาทไซส์นี้ ตันโจเล็ก ลักเล่ดำ สิงเล็ก สิงกลาง สิงดำ สิงดำ สิงดำแล้วก็ เรียวกิน ก็ปลานกยุงครับ นีออน อันนี้นกยุง7สี อันนี้ชิลีครับชิลี นี่จะหมดแล้วขายไปเยอะแล้ว อันนี้จะเป็นตระกูลเรดแดงๆหน่อย บอลลูน ตระกูลบอลลูนเงินบอลลูนทองบอลลูนดำ ซันฟินเงิน มิกกี้เมาส์นะฮะ ก็เหลือบ้างนิดหน่อยครับขายจะหมดแล้วแล้วก็มีซานตาคลอส ปลาเสือนี่ก็จะหมดแล้วครับเสือสุมาตา อันนี้สุมาตาทอง สวย ชักเกอร์ครับปลาชักเกอร์ดูดตะไคร่นะฮะ ตัวนี้เป็นปลาน้ำผึ้งฮะดูดดีนะครับ ลงตู้ลงบ่อปลานี่ตะไคร่น้ำเกลี้ยงเลย ปลาแพะไว้ทำความสะอาดครับ เดนิสัน สีสดมาก กล้วยหอม กุหลาบ สอดมอลลี่ สอดแดง กาแดงกาเผือก กุ้งก็มีครับกุ้ง กำลังกินกันอยู่เลย ลอกคราบทีก็โดนกินแล้วครับเนี่ย มันเยอะจัดครับ อันนี้ปลาทองโกเมตสวยแดงแป๊ด ตู้ไม้น้ำ ไม้น้ำมาใหม่ครับเยอะครับดูตามนี้ครับไม้น้ำ มีหลายชนิดครับ มีอยู่ 2-3 ตู้ครับ ก็เยอะพอสมควร นี่ สาหร่ายก็มีครับตระกูลสาหร่าย
เรามีแต่เป็นสีนี้นะ
พนักงานเรากำลังยุ่งกำลังขายของอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นขอนไม้50 บาท สวยๆนี่ฮะตระกูลอาลูเบียสก็มีอเมซอนก็มีครับ ยายแก้ว ครับ ก็ ภาพรวมๆก็ประมาณนี้ครับผม โอเคหมดทุกอย่างแล้วครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็เดี๋ยวอัปเดต ให้ชมกันใหม่ นะก็ดูปั๊ม ก็มีหลายยี่ห้อนะครับโซโบไลเทค DNA ปั๊มออกซิเจน ปั๊ม automatic นะฮะ ใช้เวลาไฟฟ้าดับมี ตัวเล็กตัวใหญ่นะครับปั๊ม auto ใครไม่อยากให้ปลาตายก็รีบมาซื้อไปติดบ้านไว้ครับ ไฟดับติดเองได้ ก็พวกนี้ปั๊มน้ำทั่วไปครับปั๊มสูบน้ำนะครับเนี่ยมีหลายรุ่น มาใหม่เยอะครับ อันนี้ปั๊มน้ำนะครับตัวเล็กตัวใหญ่หลายขนาดมาก มีอาหารปลาครับอาหารปลาครับ ก็มีหลายยี่ห้อพอสมควรครับ โอเค ร้าน DM Aquarium นะครับโลตัสพลัสมอศรีนครินทร์นะครับ ใครอยากได้อุปกรณ์จัดตู้ นะฮะ ตู้ปลาปลาสวยงามของแต่งตู้ปลาระบบกรอง มีครบ โอเค ครับ เดินมาร้านแมคโดนัลล์นะครับติดกับแมคโดนัลล์นะครับทางเข้า ประตู ห้างนะฮะ ก็จะเจอบูธใหญ่ๆอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ไว้ว่างๆจะ อัปเดตให้ชมกันใหม่ ขอบคุณ